สวัสดีครับพบช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่
มันมีประเด็นมา เมื่อไรไปเมื่อไร หรือว่าปัจจุบัน อยากเห็น เพราะว่ามันจะที่มีโศกแล้ว ไป
อย่าดีๆมาจากหลังบ้านนะครับ มานั่งหน้าบ้านบ้าง
ใหญ่ก็ใหญ่แต่นะบ่ใหญ่น้ำ
เตามาบ่ได้เมียหน่อยมันอยู่กับ
เดี๋ยวเปิดรถนะ
ข้างในพอกันใจ ลำ
เป็นแน่นอนที่ดีบ่
ไปดูรถ เอฟ ซี ดูรถ เอฟ ซี เดี๋ยวว่าเสียกันที่ดำมอไซค์ ดูเล็กดูเล็ก เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เดินทาง <laughs> ดูเลข หกหกห้าเนี่ย
บางคนบางคนก็ มองผ่านนะถ้าไม่มีดวง
อืม
ถ้ามันออกมาผมอุ้ยบ้าเลยบ้า
โอ้โห พวกหวย
สองตัวแอลเอาอยู่เนี่ยจะไปก็ไม่ได้ไปเนี่ย
ไม่มาหาลุงโทนก็ไม่ให้หรอก
ปวดอยู่นี่พุ่น
ต้องเดินเข้าไปเอาโน่นต้องเดินเข้าไป
เดินเข้าไปนู่นเดินไปนู่น
เขาแม่ไม่ให้ถึงรถเด้อ
เออนั่น
ไปอายทำไมเข้าไปเลย
เออ
เขาแม่มาให้ถึงรถเด้อถ้าอยากได้ต้องเดินเข้ามา
เออไป
เออ
จะไปก็ไม่ได้ไปอยากเห็นเสืออยากได้
ได้อ๋อ
เดินเข้าไปต้องเดินเข้าไปเอาที่บ้านลุงต้องเดินเข้าไปที่บ้านลุงโทน
ปิดหน้าอายอยู่คนน่ะมันอาย ไป
อะไรจะกลับถึงอยากได้ขึ้นมาอ่ะ
โอ้ย บอกว่าลุงยิงอยู่ไสโพนาบุญเพราะว่า
อ๋อ
ไม่เห็นบอกเขานอนอยู่
น้องนอนพักผ่อนครับ
เมื่อนี้เราก็แสดงข้างบ้าน
อ๋อครับ
วัดเลยบ้านผมติดวัด
อุทุมพรเนาะ
เออเมื่อวานนี้ปฐม
อ๋อ
วัดพลขาวันนี้
อันนี้พุนคา
เขาตั้งเวทีเสร็จแล้ววันนี้
ใกล้ๆ เมื่อวานอุทุมพร
อืมปฐมปฐมก็ไม่ได้เยอะไม่ไม่เท่าไหร่
ครับ
วันนี้ไม่เยอะ ผมเข้าไปดูแล้วไม่เท่าไหร่
อืม
แต่มันก็ไม่ค่อยมีเรื่องมีราว ที่นี่ แต่มันก็แปลกนะที่นี่เขาไม่ค่อยมีคนแบบ ออกมาเต้นหน้าห้านนะ แปลกนะผมดูปฐมไม่มีใครออกมาเลยนะแต่ไม่รู้เจ้านี้จะมีหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมเห็นทุกครั้งเจ้านี้จะออกมาเยอะมากผมงงเลยแต่ที่นี่ผมไม่รู้นะนี่ผมลองดูอยู่วันนี้ จะมีใครออกมาไหม
ไม่มีแล้วครับ <laughs> ก็ safety อย่างดี
ถาเบิ้ง
ก็ safety safety
รอดูแต่ปฐมไม่มีสักคนเลยมายืนเหี้ยวเหี้ยวหนาไม่มี
ถาเบิ้งถาเบิ้งสาวน้อย
เออ แต่บางคนเขาก็บอกโอ้กลับไปเมื่อวานนี้ตอนนี้เขาบอก กูไม่น่าเสียเวลามานั่งดูเลยเขาว่า
เอาทำไมครับ ไม่ม่วน ไม่สนุก
จับมันยังไง
โอ้ย ได้เสื้อแล้ว อืม
มันอยากได้มันยังลงมาเมื่อกี้มันไม่อยากกลับวันนี้มันเห็นเสื้อเจ้านั้นเขาให้มาไงมันอยากได้
อ่า ครับ
เด็กๆศรีสะเกษ
ไปกลับแล้วทีเนี้ย ไปเกตสร้างบ้า
เออ
เกตเพชรบ้านแพ
โอ้ เดี๋ยวไปกันกี่โมงเนี่ยวันเนี้ย
ง
ประมาณสี่ห้าโมงหาหกโมงเนี่ยครับมันบ่ไกล
สี่ห้าโมงวะ
ไม่ก
ถ้าไปกับขังเมนถ้ามันอาจจะโล่งอยู่ที่จอดรถ
แม่น ไปจอดหั่นล่ะ
ข้างๆเนี่ยไม่ได้มันอยู่ตัวเมนตัวเมนเต็มแล้ว มีแต่รถรถบัสใหญ่นะ
อ๋อ ครับ
รถบัสใหญ่จอดเต็มแล้ว
รถบัสสี่คันก็เต็มแล้วเมน
สี่คันเต็มแล้วแต่เขาวัดเขาไม่ได้ ไม่งั้นก็เลาะทางเขาไอ้ตรงที่จะเลี้ยวเข้าไปเนาะมองที่ขายของอยู่หน้าวัดนั่นข้างๆวัด
อืม
โอ้รถใหญ่แล่นเขาบ่ได้เลยนั่นมัน
เข้าไม่ได้
รถใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีนะ
มีแต่ร้านค้าแล้วมันเต็มแล้ววัง
อืมร้านค้าอะไร
เต็มหมดแล้ว
วังเศร้ารถบัสมันแล่นได้ก็คือ
ขนาดนั้นเข้าไม่ได้หรอก
เมื่อวานนี่ชุดปฐมมาเขาจอดเต็มหมดเลย
ร้านค้าเขาบ่ทันได้ว่าง ช่วงนี้นี่ร้านค้าว่างเต็มแล้ว
กว้างดีไหมครับกว้างดีไหม
ไม่มีกว้าง
เข้าไม่ได้เข้าไปในร้าน
ไม่ไม่กว้างโอ้โห
กว้าง
ค้าไม่ได้อย่าเข้าเลย
ตอนเช้าน่ะรถแล่นเขาได้นั่นคือร้านค้าเขาบ่ทันได้เปิด
ครับ
เออ
รถบัสใหญ่เขาไปจอด
อ๋อ
ตอนนี้ว่างของเต็มแล้ว
เรียบร้อย
ของขายหลายแห้ง
อืม
ผมอยู่กับประวันมันขากันเนาะลบกันเนาะ
ดีดี โดโด้คือบ่เห็น
ดีดี
นี่เลยโอ้ยดี
พ่อแม่นอันนี้
โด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 
โดเที่ยวครับผม
จักโอ้ย
โดโดไป ไปรับแล้ว
ทั้งหมาทั้งคน
โดโด้บ่เห็น
โดโดเที่ยวมันก็อยู่บ้านแล้ว
บ่ยางมาเบิ่งทะเบียนรถบ่บางนึงค่ะ
อืม
เขาเจ้าของเขาบอกมาเอาอ่ะ
เอาครับผม
เขา
แต่เพียงแต่ว่า
แปลกนะมาได้แต่กลับกลับไม่ได้
เขายังไม่รู้ว่า
จำไม่ได้
เออแปลกว่ะ รถอะไรสองคันเลยเนี่ย
ไม่นั่นของพ่อพ่อใหญ่พ่อเอกครับผม
อ๋อพอเอก
ของพ่อเอกครับผม
เออไอตอนมามาได้กลับไม่ได้
หรือ เจ้าของโทรมาอยู่ครับ หรือว่าจะให้อยู่นี่ตลอดเลย เจ้าของกำลังคิดอยู่
ตามถึงก็มาเลยเนาะ
ไปเยี่ยวใส่รถป่ะนะเฮ้ย ไปเยี่ยวใส่รถเปล่า
โดโด
หนึ่งหกหกห้า
หนึ่งหกหกห้า
เนี่ยมาถึงนี่แล้ว
โดไม่เอานะ เอฟ ซี นะ
ตามถึงก็มาถึง
ใคร
ไม่เอานะโดนะ
เลย
เออ
ใครไม่ได้โง่นะ
นะดมก่อนนะ
สวัสดีสวัสดี
ไม่เป็นไรครับเขารู้แล้วแล้วครับ
สีเหมือนกันเลย
ใครไม่ได้โง่
ดีดีโดโด
มาจากไหนอ่ะ
ฮัลโหล
อืม
ใครโทรตาม
เออนี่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 บ้านนี่
นี่ครับบรรยากาศนะครับผมแดด แดดร่มลมตก
บ้านเขากำลังเฮ็ดมาอะไร
แต่วันนี้ไม่ร้อนพี่นะ วันนี้ลมเย็นนะ
วันนี้ นี่ตั้งแต่กลับจากลมมานี่อากาศ ที่นี่หนาว
หนาวนะ
หนาวมาถึงนี่หนาวเลยผมไม่หายเจ็บคอแล้วกลับมาเจ็บคอ
อืม ครับ เจ็บคอ
ไม่เจ็บธรรมดาตอนนี้ไอออกมามีเสลดไม่ใช่มีเสลดเลือดออกด้วยนะตอนนี้ผมอ่ะโอ้แย่
อ่า เขาว่ามันมีหวัดอะไรไม่รู้ที่ก็ตรวจไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่นะครับผม
กินยาอมยาจนลิ้นลิ้นถูกอะไรนิดนึงก็เค็มอย่างเงี้ยตอนนี้
อืม
อาวันหนีเที่ยวอีกแล้ว
ได้เสื้อแล้วครับเด็กๆสองคน <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ได้เสื้อไม่ยอมกลับ นี่ก็แกก็อยู่แก่ๆนะครับ กับงาน มาเที่ยวบ้านน้องก่อนครับ เดี๋ยวก็ไปดูก็ไปเบิ้ง
เอฟ ซี ทางบ้านโรงเรียนมีไหมนี่
โอ้เยอะครับผม นคร สุราษฎร์ ทักมาเยอะแยะเลยครับผม ให้พาไปเล่นทางนู้นบ้าง ผมบอกว่าอ๋อเดี๋ยวให้ผมถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
ใช่ ค่าเดินทางไปเท่าไหร่ เดินทางสามวันถึงไหมนี่
สองวัน
ขบวนรถไปนี่เดินทางสามวันถึงไหม
<laughs> เขาก็อยากดูนะครับผมนะ
หกแสนพอไหมเนี่ย ฮะ
ไม่พอครับผม ค่าเดินทางนะครับผม
ใช่ ไปกลับพอไหมเนี่ยหกแสนไม่พอ
เหนื่อย กับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็เพจด้วยนะครับชื่อเดียวกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม